สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้นะครับไลฟ์สดนะครับจากรัสเซียเราอยู่กันที่กรุงมอสโก
ใช่ครับ
นะครับเกมสำคัญนะครับแชมป์เก่าเยอรมัน
ครับ
นะครับเจอกับเม็กซิโกนะครับที่สนามแห่งชาติของรัสเซีย
ลุสนิกิสเตเดียมนะครับ ผมลิตเติ้ลโจนะครับ สุรศักดิ์มาทวี แล้วก็คุณไก่ป่าเอกราช
อ่า นะครับ
นิติสุดสกุลครับ
ครับผมก็มารายงานนะครับวันนี้แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เรามีอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นนักข่าวที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในห้าขุนพลของ Siamsport ที่มาในรัสเซีย
ครับ เดี๋ยวมองหาก่อนอยู่ไหน
มาก่อนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหน
อ่า
ไอ้โมไม่เห็นครับ
ไม่เห็นทำไมพี่
มาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ผมเสือเตี้ยวิทุพรศรีมาครับอ่า
อ่า อ่านะครับก็เราสามคนวันนี้ก็มาประจำการกันที่สนามแห่งนี้นะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าก่อนอื่นเลย
คือเราจะมาสามคนพร้อมกันแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ NESCAFE Blend and Brew นะครับกาแฟของคอบอล
อ่า
นะครับหอมอร่อยเกินห้ามใจ
อ่า
อ่าของดีจริงของดีจริง
ยิ่งช่วงช่วงที่เราทำงานกันหนักๆบางทีเดินทางไกล
ครับ
ทำงานแล้วแบบว่ามันเพลียมันแบบว่าตื่นมาแล้วมันไม่สดชื่น
ครับ
ชงกาแฟ
อืม
ตอนเช้าๆเนสกาแฟนี่แหละนะครับดื่มแล้วก็ให้สมองมันปลอดโปร่ง
เมื่อวานเนี่ยสี่คู่เลยเราก็หนักแฟนบอลที่ไทยก็หนักหน่วงมาก
จะบอกว่าเน็ตเน็ตกาแฟ
นี่
Blend and Brew นี่นะครับ เนี่ยของผมเนี่ยพกติดตัวไว้ตลอด
อ่า
นะครับนะครับนี่
อ่านี่ให้ดูนี่
นี่ครับเนสกาแฟ
นี่
Blend and Brew นะครับกาแฟของคอบอล
ครับ
ครับ
นะครับหอมอร่อยเกินห้ามใจ
ครับอ่า
นะครับนี่มีนะครับผมเนี่ยผมชอบเลย
มีหลายรสนะมีหลายรส
มีหลายรสด้วยกันผมชอบเนี่ยสองรสนี้แหละผมเลยผมเลยพกติดตัวแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันผมเนี่ยชอบรสเอสเปรสโซ่
อืม ครับ
rose นะครับแล้วก็
อ่า
rich aroma
ในในห้องนักข่าวเรามีน้ำมีน้ำร้อนไว้บริการเราก็เนี่ยพกมาจากจากบ้านอ่าแล้วก็
ใช่ใช่ก็พกไปสนามด้วยเพราะว่ามันสดชื่นจริงเพราะช่วงนี้บอกว่าต้องบอกว่าคือทำงานเนี่ยลุยงานกันหนักอันนี้ไม่ใช่แต่พวกเรานะทางบ้านด้วยนะครับอ่าคอบอลทางบ้านเนี่ยดูบอลโอ้ยต้องเพราะเวลาที่แตกต่างกันของเมืองไทยแล้วก็มีหลายคู่
ครับ ใช่ใช่
ใช่
ครับ
นะครับแล้วมันบางทีต้องตื่นแต่เช้าเนี่ยไปทำงานไปอะไรกันใช่ไหม
อืม
อืมอืม
นะครับ
แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศที่หน้าสนาม
ครับ
นะครับก็เรียกว่าคนมากันเยอะแล้วโดยเฉพาะแฟนเม็กซิโกเนี่ยตอนแรกไม่ไม่คิดว่าเขาจะมาเยอะขนาดนี้นะแต่ว่ามองทางไหนก็มีแต่สีเขียว
อยู่ไกลนะจากเม็กซิโกมารัสเซียเนี่ยผมว่าไกลมากนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นจากสายตาตรงเนี้ยไม่แพ้แฟนเยอรมันเลยนะครับแล้วก็คึกคักสีสันเยอะแยะมากมาย
อยู่ แล้วก็ แล้วก็สีสันเยอะแล้วก็โดยเฉพาะสาวๆจังโก้เนี่ยผมว่า
เออ ครับ
ความคมของตา อ่าหน้าตาที่ว่ามันดูแล้วมันอิ่มเอิบ
ได้ได้ได้ในเรื่องความคมนะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน่อยไหมว่าตอนนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศ
อ่า
ครับผมเจอแล้วครับเนี่ยสาวเม็กซิโกครับ
เอ้ยนี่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  ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มาจากเอ่อ
จาก Japan จาก
Japan
มาจากญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่นะครับ Japan
ครับ
นะครับ
โอ้แบบนี้แบบนี้เราเราเราอยากเจอแบบนี้แหละ
เขาเห็น สาวเม็กซิโกน่ารักมาก
อ่าตรงไหนตรงไหนพี่
เออ ระวังรถนะครับระวังรถตากล้องเราเออ
ระวังรถจะมาอ่า นะครับ เดี๋ยวเราลอง
โอ้วันนี้คึกคักมากอากาศดีนะออกไปทางร้อนด้วยซ้ำไป
อ่า เราไม่รู้ตรงนั้นดูพี่ตรงนั้นมีมีมีอ่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มแฟนจังโก้เยอะอยู่
ครับ
ตรงนั้นไหมสีเขียว
แต่ว่านี่พี่สังเกตนี่
อ่าอ่า
หน้ากากนี่ไง
หมวกจะ ทำไมหน้ากากทำไมเขาต้องใส่หน้ากากกันด้วย
อันนี้เป็นนักมวยปล้ำดังเลเลมิ
อ่าก็ว่าดัง
ถามเขาหน่อยไหมถามเขาหน่อยว่าทำไมเขาต้องใส่หน้ากาก
สริโอ เออ โอ้โหโอ้ใหญ่มาก อ๋อนี่เขาสัมภาษณ์อยู่เขาสัมภาษณ์อยู่
อ๋อเขาพาอยู่อ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอ
ตรงนี้เรามาดูตรงนี้
อ่ะ
นี่ฮะ
ไม่เรา
เฮ้ยทำไมเขาจะพูดจาอะไรกันกันนะพี่ดูแบบว่า
แปลว่าแปลแปลหน่อยครับแปลหน่อย
เออ
แปลหน่อยครับ
เขาบอกว่าวันนี้ เราจะเต็มที่ที่สุดเยอรมันอยู่ไหนของโลกเราไม่รู้
อ่า
โอ้โห
นี่ทุกทุกคำทุกประโยคแบบนี้เลย
ใช่ฮะ
สุดยอดครับพี่
เออ สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดครับ
นะฮะพูดเร็วมาก
อ่า
อ่าพูดพูดถึงเสือเตี้ยบอกว่าเป็นกับอ่ะลองถามลองเข้าไปถามดิเขาเป็นใครอ่าหน้ากากเขาบอกว่าเป็นนักมวย
อ่านี่ลองมาดู
อ่า
ปล้ำเหรอ อ่ะโชว์โชว์บัตรให้เขารู้หน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล อะไรอะไร your your mask your mask Laser
You?
เลมิสริโอ
You?
yeah yeah your mask your mask
ลองใส่เขาลองใส่นะลองใส่หน่อย
อ่า ลองใส่ลองใส่ลองใส่
อ่า
อ่า
นะฮะ
Less, less.
นี่
อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวโอ้ thank you very much thank you very much
เออ
oh thank you very much
อ่า
Nescafe.
เรียกกับเย่เย่เรียกกาแฟ
นี่กาแฟ you know
Nescafe.
good very good
Nescafe. It's a good coffee. Where's the coffee?
โอ้ยพูดเมื่อกี้
อ่านี่บอกเองนะครับว่ากาแฟ
นี่
Where's the coffee?
กาแฟ ดี
Qué, qué rico es el café.
อ่ากริเซอร์พูดมาก
yeah good coffee good coffee
good coffee นี่
Yeah, coffee.
for uh any supporter around the world yeah
Yeah, a lot of more.
คือไม่ได้ เฉพาะคนไทยคนเม็กซิโกชอบ
You have some coffee? Have
เออ
นะครับ
coffee?
yeah
Have some coffee here?
นี่ เอ่อ
มีไหมมีไหมมีให้เขาสักซองไหม
มีไหม
ตอนนี้
Yeah, yeah.
มีแต่ไม่อยากให้เราเก็บไว้ก่อนของดีต้องเก็บไว้
อ่าเออเออเออพี่
Coffee, coffee,
พี่ พี่
เอาได้นะ
coffee, coffee.
พี่เออ
โอเค
เนี่ย coffee เหรอ
เฮ้ยไม่บอก
เหมือนเหมือนเหมือนเจอพวกเดียวกันเลย
ไม่
เออ
ไม่ตอนนี้เจอเป้าหมายใหม่วหนึ่งเรียกวสองวสองเรียกวสามวสามเรียกวสี่ไปเลยตรงนี้ นี่
เมื่อกี้ใส่ใส่หน้ากากเข้าไปมึนมาก
เมื่อครับเพราะอะไรเพราะอะไรครับเพราะอะไร
มึนมาก กินอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่เป้าหมายผมเป็นไง
อ่าอันนี้อ่าเดี๋ยวดูหน่อยครับเป็นเอ่อน่าจะเป็นสาวรัสเซียไหมครับ
อ่าแบบโบราณโบราณอ่ะชุด
โบราณโบราณ
เดี๋ยวพี่
ชุดโบราณนะพี่ชุดโบราณนะ
พี่เข้าไปขอถ่ายรูปหน่อย
ได้
ถ่ายรูปหน่อยอันนี้ต้องถ่ายเลยนะฮะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจังหวะ
อ่าเดี๋ยวให้รอพี่พี่โจ้หน่อยมาหนึ่งนะครับคนมาต่อคิวเยอะมาก อ่านะครับ รัสเซีย นะครับรัสเซีย You Russia?
Uh, what's what's up?
You speak English?
English? Uh, yeah.
Where you come from?
Uh, I'm from Russia, from Moscow.
Russia. Oh, Moscow สาวมอสโก
Yeah.
อ่ะโอเคโอเค
อ่า โอเค มือไม้ผมไม่ค่อยเป็น อันนี้เรื่องการแสดงนะครับ
อ่า
หน้าอกชนหน้าอกนิดนึง
อ่าผมบ้างนะครับผมบ้าง
อีกทีไหมอีกทีไหม
ผมบ้างได้ไหม
ด้วยเลยด้วยเหรอครับ
อ่าอ่า
ถ่ายชัดยังถ่ายชัดอีกทีดิอีกทีดิ
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ให้ผมไปปั้มกันมวยปั้มอยู่ตั้งนาน
อ่า
แล้วพอสาวๆนี้
ถ่ายถ่ายถ่ายอีกทีดิถ่ายอีกทีดิ
ชัดชัดแน่นอนครับชัดแน่นอน
อ่าผมผมผมบ้าง
อ่าด้วยด้วย
ไม่ได้ครับ
อ่าขอผมบ้าง
อ่ะ
โอเคโอเค
ว้าคิวคิวยาวพี่คิวยาว
ยาว
เดี๋ยวเราโดนกระทืบพี่
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแล้วแล้วแล้วกล้องใครพี่กล้องใคร
อ่า
ต้องมาก่อนลูก
อ่าอันนี้นี่นี่ อ่า นี่
โอเค
โอ้โหมีมีมีคำขอบคุณแบบแบบรัสเซียด้วย
เออ อ่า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 
ครับออกเสียงว่าไงนะ
ขอบขอบคุณเขาว่าไงนะ
Спасибо.
ส
Спасибо
สปาสปาเหมือนแบบเราเราเอ่อนวดเท้าหรืออะไรเนี้ย
อ่าอ่า
สปาสิบะ
สปา see คือแบบเหมือนเห็นอะ see
จริงเหรออ่าอ่า
อ่า
ไม่
หลักการออกเสียงหลักการออกเสียง
หลักการออกเสียงไม่เมื่อกี้นะเมื่อกี้เนี่ยเอ่อที่ให้กาแฟไม่ได้เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวตั้งใจไว้แล้วเนี่ยกาแฟ
อ่า
NESCAFE Blend and Brew เนี่ยกาแฟของคอบอล
อ่า
หอมอร่อย เกินห้ามใจเ
คือห้ามใจ
อ่า
นี่ยพี่จะไปชงข้างในนู้น
เมื่อกี้
ให้เขาไม่ได้
โอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้บอกจริงว่า
เมื่อกี้เราไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียมแต่ว่าแฟนเม็กซิโกบอกเองว่า
ไม่ได้เตรียมนะ
good coffee พูดเองเลย
เย้ ใช่
เออ
นู่นเป้าหมายใหม่วหนึ่งเรียกวสอง
มีไหมมีไหมมีไหมอ่าลองมาดูลองมาดูมาดู
วสองเรียกวสาม นู่นนู่นนู่นไปดูไปดูแบบว่าอะไรนะสีสัน
อ่าอ่า
เขาเรียกอะไรนะอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่ามี
อ่ามีไหมอ่ามีไหม
ยืนบนไม้อ่ะ ยืนบนไม้อ่ะ
นี่ไหมใช่ไหมเออสาวดอย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ดอยดอย ใช่ไหม
อาร์ตหล่ออาร์ตเข้าไปเลย
อ่า อันนี้นะครับ ฮัลโหล
You from Germany?
you come from Germany?
I'm not from Russia, but I'm supporting Germany today.
อ๋อ
From Russia?
เป็นสาวรัสเซียแต่ว่าวันนี้เชียร์เยอรมัน
อ่า
อ่า
uh, what do you think about this game? Who will win today?
Well, we hope the strongest will win. But we also for
Germany.
Yeah.
Yeah, yeah.
Germany, yes.
สกอร์หน่อย สกอร์
Yeah, I hope Germany wins, but it's going to be an interesting game. A lot of fun, but Germany.
Uh, what is the score prediction? One nil, two one, two one,
two one, two one,
two one.
two one.
Two one Mexico.
ว้ายนี่
two one Germany.
เออไม่เชื่อฟังคุณพ่อนะคนนี้เออ and you and you
Yeah. Let the strongest win.
อ่าก็คือให้ทีมที่ดีกว่าชนะไปนะครับ
Yeah.
คุณพ่อบอกว่าเม็กซิโกชนะ สองหนึ่งส่วนสองสาวคุณลูกบอกว่าเยอรมันชนะ
อ่า
สองหนึ่ง นะอ่า
อ่า ความเห็นต่างกัน
การเหมือนกัน
ต่างกัน
มีมีอยากจะขอไลน์ขออะไรไหมฮะ
อ่ามีเบอร์ไหมมีเบอร์
อ่า
อ่า
โอเค enjoy the game
ไม่ได้
Enjoy. Спасибо спасибо นะครับอ่า
มานี่นี่นี่
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
อาร์ตครับ
ครับผม
อันนี้เราต้องต่อตัวขึ้นไปถ่ายรูปกับเขาฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปดูอันนี้ดูข้างหลังก่อนครับดูข้างหลังคุณครับ
ฮัลโหลไปอาร์ตลุยเลยอาร์ตรอ
Hola hola อ่า hola hola you come from Mexico?
Yes.
Yes yeah.
Which city which city Mexico City?
Yes, Mexico City.
อ่ามาจากมาจากเมืองหลวงนะฮะเม็กซิโกซิตี้
Do you uh confident that today Mexico will win?
To Mexico. Ah, yes.
Will win?
I, I hope so.
I hope so.
<laughs> Yes.
คนนี้จะไปเซโด
Uh,
เขินเขินคนนี้เขิน
and uh but Germany is very good team, right?
Yes, it's a really good team, but
But you have a hope.
we have hope.
Oh.
Yes.
And how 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 long do you come to Russia from your hometown?
Like how how many hours?
Yeah, how many hours?
Like sixteen, sixteen hours.
sixteen hours by by flight.
More or less. Yes.
Uh,
We made a stop in France and then here in Moscow.
โอ้เดินทางไกลนะพี่ต้องเปลี่ยนที่เอ่อฝรั่งเศสก่อนค่อยมาถึงรัสเซีย
อ๋อครับ
เพราะว่าเกือบหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหถือว่าใจใจรักมาก
ครับ พี่ต้องทำตัวสุภาพมากถามต่อได้เลยครับ
<laughs> โอเค I we we hope that today Mexico will win.
Thank you. <laughs>
Yeah. What score What score you expect tonight?
Two one two no.
I don't know. I hope that they um, get like a two two or I don't know.
Alright อ่าโอเค
เสมอ
อ๋อก็คือ
เขาก็ hope เอ่อสองสองก็โอเคแล้วหรือไม่ก็เป็นไปได้ก็เชล
อ่าอ่าอ่า
thank you.
นี่นี่เมื่อกี้คุณพ่อนี้ทีเด็ดมากนะฮะ
อ่า
อ่ะถามหน่อยถามคุณพ่อหน่อย
Hola, hola.
อ่า it is it is your seven World Cup?
Yes, I have seven World Cups, two in Mexico, seventeen and eighty-six, uh, in U S A, in uh, South Africa, Nippon, um, uh, Germany,
นี่ อัน
อ๋อ
and Brazil.
เป็นบอลโลกครั้งที่เจ็ดของเขาแล้ว
ครั้งแรกตั้งแต่เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพ
Brazil.
หนึ่งเก้าแปดหก
อ่า nineteen eighty-six ดิเอโกมาราโดน่าดิเอโกมาราโดน่า
In, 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 Me- in Mexico, there are two World Cups. The first
Yes yes yes
in nineteen seventy, when Brazil was won with Pelé, you
อ๋อเปเล่
yeah
remember?
เปเล่เออ
And in, in seventy-six, in eighty-six, we won um, uh, Argentina with Maradona.
อาร์เจนตินา Yeah.
โอเค good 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 good.
In Mexico two times.
And and you, you think who will win this World Cup?
Uh, I hope Mexico, of course. <laughs> I, I hope everybody, I hope Mexico win.
<laughs> อ่า
But it's uh, a very hard work, very work team. Thank you, Thailand.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thailand, Thailand.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thailand, Thailand, thank you, thank you.
Thank you. Can I take photo with you? ต้องต้องขอถ่ายรูปกับเขาก่อนครับ เพราะว่าต้องเข้าทางคุณพ่อ
อ่า
อ่าถ่ายถ่ายถ่ายรูป ถ่ายรูปให้พี่หน่อย
อ่านะครับเรียนโจก็ไปถ่ายรูปแล้วครับ
ทางคุณพ่อครับ
นี่แล้วดูมือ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 ครับมือเรียนโจครับ มือนะครับ โอ้โหมือซ้ายนี่ดูจะนะ ไวมากๆนะครับ เรื่องแบบนี้
คือเรื่องเรื่องแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ต้องสอน
ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าอันนี้เป็นเรื่องงานทั้งนั้นนะครับแล้วก็บอกไปถึงทางบ้านด้วยคือจริงๆเนี่ยไม่อย่างนี้นี่จริงๆเนี่ยเสียงเสียงเมื่อวานเนี่ยหายไปหน่อยนะ
อ่าอ่า
วันนี้เสียงกลับมาเราไม่อยากจริงๆก่อนหน้านี้ไม่คึกคักเลย
อ่า
ไม่คึกคักเลยแต่มาเห็นตอนนี้บรรยากาศ
เย้
อ่า
Simón
โอเค
คึกคักมากคึกคัก
อ่า อ่า
เออเนี่ยแบบนี้นี่คือบรรยากาศของฟุตบอลโลก
ใช่
นี่ฮะนี่คือสิ่งที่เราอยากหาอ่า
นี่ หันมาดูนี่ดีกว่าที่ที่เราเป้าหมายต่อไปเรา
อ่า
นะฮะนะฮะเราต้องต่อตัวไปถ่ายไหม
ไม่ต้องขนาดนั้น
เสือเตี้ยเข้าไปหน่อยเสือเตี้ยเข้าไปหน่อยเราจังหวะ
ผมกลัวผมไปล้มแล้วก็ขาไปโดนวิ่งไปโดนขาแล้วก็ล้มกันทั้งหมดเลยฮะ
อ่ามันก็ อันนี้เจอกันได้ทุกเอ่อทุกเมืองนะพี่น่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นของรัสเซียจริง
อ่าเขาเขาคงอ่า create แบบนี้ขึ้นมาแล้ว
ๆอ่า
นะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะใครมาดูบอลโลกที่นี่เราไม่ได้ถ่ายรูปกับเนี่ยอย่างเงี้ยสาวๆหนุ่มๆอย่างงี้ที่เขาต่อตัวขึ้นไปเนี่ยไม่ถึงเหมือนกันนะอ่าเหมือนมาไม่ถึงเนี่ยเป็นสีสันนะฮะ
อืม อ่านะครับตอนนี้ก็ว่าคนเยอะจริงๆนะคือไม่ใช่เฉพาะเยอรมันหรือว่าเม็กซิโกก็มีทั้งรัสเซียเจ้าเจ้าเจ้าบ้านเอเชียนะครับ
ครับ
อ่าก็มากันคนไทยก็น่าจะมีเกมนี้
อ่า คนในก็
อันนี้แบบโอ้โห
อ่านี่อะไรกันเนี่ยดุดันเหลือเกินกองเชียร์
นี่เป็นแนวแบบว่าคนล่อคนล่อกระทิงนะครับนี่คือบรรยากาศบอลโลกนะครับอ่า
แม่ติด คือเต็มเหนียวแหละ
เต็มเหนียวเต็มเหนียวเต็มเหนียว
เต็มเดียวโกเมสครับโกเมส
อ่านะครับ
นี่โอเซล
ตรงนี้ต้องบอกว่าเรายืนอยู่ที่ว่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดนะ
ครับ
ของสนามลุชนิกี้เพราะอยู่ใกล้รูปปั้นท่านเลนิน
อืม
อืมตรงนี้ตรงนี้
นะฮะ เมื่อก่อนสนามนี้เริ่มต้นสร้างขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยใช้ชื่อท่านเลนินด้วยนะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ก็เปลี่ยนแปลงมาเยอะอันนี้ก็ renovate ใหม่มีการอ่าส่วนนอกเนี่ยอาจจะแบบพยายามคงสภาพไว้
อ่า
รูปแบบเดิมแต่ว่าข้างในเนี่ยมีการปรับไปเยอะอ่าลงทุนไปเยอะเพื่อให้ความทันสมัยเข้ามา
อ่าอ่า อ่ะนะครับ
นะฮะ
ก็เอออย่าลืมนะครับว่าเออเรามีโปรโมชั่นสำหรับเอ่อคนที่ชอบเอ่อดื่มเนสกาแฟ
อ่า
ครับ
นะครับ
ก็ร่วมสนุกกันนอกจากได้ดื่มกาแฟอร่อยแล้วนะครับแล้วก็มีการร่วมสนุกนะครับก็คือส่งซองเปล่ารสใดก็ได้
อ่ะ ครับ
ห้าซองนะครับมาร่วมสนุกแล้วก็รู้เป็นผู้โชคดีได้มาเที่ยวรัสเซียสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะติดตามได้ที่ Facebook ของ NESCAFE ไทยแลนด์นะฮะเออ
นะครับ คือไม่ใช่แค่ว่าดื่มเพื่อให้สดชื่นแต่ว่ายังมีโอกาสลุ้นโชคด้วย
ใช่
ครับ NESCAFE Blend and Brew นะครับ ก็ไม่ว่าซองชนิดไหนเลยนะครับกาแฟ NESCAFE Blend and Brew กาแฟของคอบอล
ครับอร่อย
หอมอร่อย นะครับเกินห้ามใจ
เกิน ใจอ่า
นี่เลยสโลแกนนี้จำง่ายๆนะครับแล้วก็ดีจริงๆนะครับก็เราก็ทาน
อ่านะครับ อ่า
กันเรื่อยๆนะครับช่วย ปลุกชีวิตตอนเช้าๆให้มันคึกคักพร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะสู้กันต่อไป
อ่า
นะครับ
นะครับโอเคนะครับก็ไลฟ์สดวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมนะ
อ่าจากเอ่อรู้สึกสเตเดียมนะครับก็ผมว่าคงได้บรรยากาศเยอะนะโดยเฉพาะแฟนเม็กซิโก
ใช่
นะครับ
เครื่องแต่งกายที่แบบมาแบบเต็มยศมาก
อ่า
เอาทัศนะกันหน่อยไหมว่าคู่นี้เยอรมันกับเม็กซิโกมองยังไง
อ่าแต่ละคนของผมนะจริงๆผมเชียร์เยอรมันนะฮะเชียร์เมซุตโอซิล
อ่า อ่า
นี่นี่นี่ นิดนึงนิดนึงข้างในข้างใน
อ๋อเด็กปืนเด็กปืน
เออ นะแล้วก็คิดว่าน่าจะชนะได้แต่อาจจะไม่ง่ายผมให้สกอร์ไปที่สองหนึ่ง
อ่า
อ่า
ผมก็ผมอ่าผมก็มองคล้ายๆกับเสือเตี้ยกันว่าเยอรมันก็ดีกรีดีกว่าศักดิ์ศรีแชมป์เก่านักเตะโดยรวมก็ดีกว่าครับแต่ว่าเม็กซิโกผมว่าบอลก็เล่นยากนะแล้วก็เป็นทีมหนึ่งที่มีลูกเก๋าในฟุตบอลระดับบอลโลกว่าเขาเข้ามาเล่นกันบ่อยแล้วสุดท้ายนี่
เหมือนเป็นขาประจำเลยนะ
ขาประจำเหมือนกันขาประจำนะครับผมว่าเยอรมันชนะก็แต่ว่าคงไม่ไม่ง่ายเหมือนกันก็
อ่า
ให้เหมือนกันคือสองหนึ่ง
ครับ
อ่า
ครับก็มองแล้วเนี่ย ยังไงพี่ก็ว่า ความคงเส้นคงวาของของเยอรมันน่าจะดีกว่าสามแต้มแน่แต่ก็อย่างว่าแหละก็ก็หืดหน่อย
อ่า
นะครับแต่ด้วยคุณค่าคุณภาพของเยอรมันยังไงก็เก็บสามแต้มนัดแรกให้สองหนึ่งอีกคนแล้วกัน
อ่า
โอเค
นะครับ
อ่าก็สุดท้ายก็ เหมือนเดิมนะครับว่าเจอกันทุกวันนะครับแต่ละแต่ละสนาม
ครับ
นะครับ
นะครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ใจดีของเราครับ
ครับเนื้อกาแฟเบนแอนด์บูนะครับกาแฟของคอบอลหอมอร่อยเกินห้ามใจครับ
อ่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ